โว้ โว้ สวัสดีครับวันนี้วันสุดท้ายของปีนะครับผมวันนี้เราจะมี อะไรมาลองกันครับเราไปเจอคลิปใน YouTube คือเขาใช้หัวนี้ หัวเป่าแก๊ส เขาเป่าอะไร นี่ เขาเป่าไอ้แฟริ่งเนี่ยเก่าๆเนี่ยซิดๆเนี่ย เห็นไหมซิดเลย เป่าเสร็จ มันใหม่ มันมันเข้มขึ้น เออไม่รู้มันจริงมากเดี๋ยวลองดู เป็นแก๊สกระป๋องนะครับแล้วก็หัวเป่าหัวเป่าไฟครับธรรมดา แล้วก็เขาจะเป่าเข้าไปที่ชุดสีกานะครับเดี๋ยวลองอันนี้ก่อนอันเล็กๆอ้าวไม่ติดอีก นะลมมันแรงครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่า จะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองก่อน test test นี้ดีกว่าชัดๆเลยว่ามันซีด เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน ลองอันเล็กก่อน เอ้ยกลัวพังเหมือนกันเว้ย ติดปะวะ ลมมันแรงอะไม่ค่อยติด เฮ้ยมันได้นะครับเห็นไหม เห็นไหมเฮ้ยแม่งได้เว้ยเดี๋ยวลองอันนี้ดีกว่าอันใหญ่ๆดู มาแล้วนะฮะไฟ ลองดูนะครับ โว้ โว้ โอ้ยแม่งแจ๋ว โอ้แม่งได้ฮะแม่งได้ โอ้ยแม่งได้เลย เดี๋ยวเรามาลองชิ้นนี้ฮะนี่นี่ เห็นไหมมันซีดหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม ขาวเลยซีดเลย เช็ดเช็ดมันหน่อย เดี๋ยวเรามาพ่นอันนี้อันนี้ไม่เอานะเสียวนี่ฝาถังน้ำมันเดี๋ยวบึ้มนี่เอานี่ เปิดแก๊สเลย หมดแล้วมั้ง อ่ะ เห็นไฟป่ะเห็นไฟป่ะ เนี่ยข้างล่างอ่ะแม่งยังไม่ได้พ่นเห็นป่ะ แม่งซิดๆเนี่ยเห็นไหม เราดูข้างบนที่มันพ่นแล้วเห็นป่ะ โหเหี้ยแม่งเนียน เดี๋ยวออกแดดดีกว่าเดี๋ยวนี่เลยข้างหนึ่งนะครับเห็นไหม ซีดเลย ด่าง ซีดมาครั้งสุดท้ายแล้วของรถคันนี้ เดี๋ยวเราลองดูว่า มันจะสามารถใช้กับ รถ โฟร์ wheel ได้หรือเปล่า มันจะมีพวกพลาสติก ครอบวินอ่า เดี๋ยวลองมาดู เดี๋ยวทำคันนี้ก่อน ไป โอ้แม่งแดงแป๊ดเลย เห็นป่ะ เงาแวบเลยอ่ะ เห็นใน YouTube ว่าทำมานานแล้วนะครับ วิธีนี้ ชอ เชี่ยโดนสี สีพอง อะไรฮะ มาเดี๋ยวเราลองมาดูที่กระบะดีกว่า ว่ามันจะใช้งานได้เหมือนกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวเอานี่แล้วกัน ฝาครอบวิน หมองแล้วก็ซีดเลย ลองดู ไม่กล้าเป่าเว้ย กลัวว่ะ ไม่ขึ้นนะครับ อย่า อย่า ไม่ขึ้น เหม็นไหม ไม่ได้ แต่แฟริ่งรถได้นะ นี่ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าเอาอะไรมาเล่นดีอ่ะวันนี้ไปก่อนกับไอ้นี่ หัวเป่าไฟ จะมีอะไรมาลองเล่นอีกนะครับ เดี๋ยวลองดูบ้านๆเราทำอะไรบ้าง ไป บ๊ายบาย